สายลมอะไรนะ ฉันคิดถึง เพียงกลับมา หัวใจที่ตรงนี้ ที่เรื่องราว รักเก่าๆมีแต่รอย ที่ มีเพียงรักที่มีให้ฉันเสมอ แสงดาวฟ้า เคยพัดมา ฉันจะไปมา หาเธอ แม้นานสักเพียงไหนฉันก็ยังงดงาม แต่ความทรงจำ คงอยู่ในหัวใจ ฉันเคยได้ตามหา ตามหัวใจ ฉันจะคืนมา มาทวงทางที่เป็น รัก และมีเพียงรักที่มีให้ฉันต่อไปจากนี้ ทุกสิ่ง จะยอมให้เธอ ทุกทุกอย่าง ไม่จากไปไหน เพราะในใจ เฝ้าบังรอ
สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คอนเสิร์ตนะคะ SCB SME Present คสตคืนความสุขสู่สายตา โอ้โห เป็นยังไงกันบ้ ทุกคนดูอึ้งๆกันอยู่
เหนื่อยแล้วอ่ะรอแป๊บหนึ่งเหนื่อยแล้ว
ครับ เดี๋ยวเข้าใจนะครับว่า10ปีที่ผ่านมาแต่ละคนก็อายุอานามก็ผ่านไปด้วย
ครับ
มองทางนี้ทำไมวะ
ขอเวลาหายใจแป๊บหนึ่ง
พวกเราก็คือบวก10แหละแต่ว่าเราก็เมื่อก่อน19 18อะไรเงี้ยแต่ว่าข้างล่างเนี่ยเมื่อก่อนมาอาจจะมี30
ตอนนี้
ตรงนี้ไม่ใช่แถว4แถว5นี่ไม่ใช่นะเมื่อก่อน25รุ่นเพื่อนๆทั้งนั้นเลยฮะตรงนี้ ก็บวก10บางคนก็มีลูกมีหลานเพิ่มเติมนะครับบางคนก็มีลูก10คนมีทุกปี
เดี๋ยว
ก็ว่างๆก็ไม่ทำอะไรก็มีลูก
ทำอะไร
มีลูกไง โอ้ยบ้า
โอ้
เอาเงียบทำไม
เอาหายเหนื่อยยัง
ก็มันสคริปต์คุณไม่ใช่เหรอครับ
นี่โยนทิ้งเลย
โยนทิ้งกันเลย
เดี๋ยวนะเคลียร์ใจผมก่อนเมื่อกี้ไฟเฮาส์เปิดเนี่ยผมรู้สึกอิ่มเอมมากเพราะว่ามองลงไปเนี่ยมีแต่คนรู้จักนะครับ
เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่เปิดใหม่
พิษคืออะไรพิษ
พิษก็ช่างเขาป้ายเสียนะ10ปีแล้ว ไอ้หลอดมันขาดไม่ถึง10ปีแล้ว
มาแล้ว ไอ้คนถือลูกมันเมื่อย คือมันไปทำไว้
ไม่ได้
ไปทำไว้
ไม่มีใครยก
ทำไม
ไปทิ้งไว้เฉย
อย่างนี้แล้วกันครับในเมื่อเรามารวมตัวกันได้10คนแบบนี้แล้วเนี่ยเมื่อก่อนนะครับเราจะเช็คกันประจำใช่ไหมคอนเสิร์ตใหญ่ แต่ละคนจะมีแฟนคลับ
เดี๋ยว เรารวม12คน
เอามีทั้งตัวเองเหรอ
มันไปถึงจุดนี้ได้ไง
ฟังเสียงกันหน่อย
แล้วแต่มึง
ซาวเสียงกันหน่อย
ด้วยวิธีไหน
ด้วยวิธีไหนเอาทั้งคนเอาทุก
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะเริ่มใหม่ตั้งแต่เพลงแรกนะคะให้เขาได้แก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง
คือมันประหยัดเวลาครับเอางี้ประหยัดเวลาจะมาซาวทีละคนเนี้ยไม่ไหวแล้ว
อันนี้
เนี่ย
อันนี้
ไหวไหม
ไหวไหม
เขา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะสคริปต์ถุยลิ้นทิ้งสักทีหนึงก่อนไหม อะไรวะเนี่ย
คือเราจะมาบอกว่า เราคิดถึง
ค่ะ
ทุกๆคน มากแค่ไหน
งั้นเริ่มจากผมก่อนเลย จะบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่คิดถึงทุกคนที่สุดนะครับความคิดถึงของผมเนี่ยมันมากขนาดหมูบินได้
เฮ้ยอะไรวะหมูบินได้
แหมงงได้เก่งกันมาก ทุกคนคิดไม่ถึงใช่ไหมครับแต่ผมคิดถึงครับ
เล่นอย่างนี้ได้เหรอเล่นได้เหรอ10ปีที่เขารอคอยกันมามึงเล่นอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยว เขาเล่นทางนี้กันละเขามาทางนี้กันละ
เฮ้ยเมื่อ10ปีที่แล้วอย่างฮาเลยนะเนี่ย
ไม่ถ้าออฟเล่นอย่างนี้นี่บอกได้เลยว่าถ้างั้นเราก็เล่นได้สิใช่ไหม
ลองดู
เขามี
ไอ้มีเหรอมีเหรอ
ไอ้งั้นทุกคนก็ คิดตามแบบนี้ไปเลยแล้วกัน
เราต้องมาแนวนี้แล้วนะคะ สำหรับเปรี้ยวเปรี้ยวอยากจะบอกว่า ไฟค่ะไฟ
เอาโพสเลยโพส
สำหรับเปรี้ยวนะคะอยากจะบอกว่า คำว่าคิดถึงมันไม่ใช่หน้าที่ เพราะว่าความรู้สึกดีมันอยู่ในหัวใจค่ะ มีฟองน้ำมีฟองน้ำถูกเท้าด้วย
แน่น
เล่นซะใหญ่เลย แล้วที่จะไปต่อยังไงผมจะบอกว่าความคิดถึงของผมเนี่ยเมื่อ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมมีแค่2 ครั้ง
โอ้โห
น้อยมาก
ครั้งแล้วครั้งเล่า
เขาก็มีเหมือนกันเขาก็มีเหมือนกัน ของลูกตาลค่ะความคิดถึงของเรามันไม่มีแพ้ไม่มีชนะ เพราะว่าคิดถึงเสมอค่ะ
เดี๋ยวมีของผมด้วยมีของผมด้วย
อะไร
เอามิว
เดี๋ยวนี่มิวเหรอเนี่ย
พี่ เป็นใครเหรอ
มันไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์
ไม่ผิดนะ10 ปีไม่ทำร้ายอะไรมันเลยนะ
นี่แบบโอ้ยดูดีมาก
ไม่ได้ตัดผมมา7 ปีแล้วนี่ครับ
อ๋อ อ่ะเริ่มได้ผมเสี่ยว
ดีกว่าครับ คนที่มิวคิดถึงนะมีเยอะแต่คนที่คิดถึงเยอะน่ะมีแค่คุณคนเดียวเท่านั้นน่ะ
เขามากันตั้งหลายคน
พูดแล้วอยากจะอ้วกใส่หน้าตัวเองเหลือเกิน
มิวออกไปเล่นกองทรายข้างนอกก่อนเลย
เล่นกองทราย
อะไรอะ พี่ว่าเป็นอะไร อะไร
ถ้าผิดหวังให้คิดถึงพ่อ
อะไรวะ
ถ้าหากว่าท้อ ให้คิดถึงแม่
โอ้
แต่ถ้าหากไม่มีคนดูแล ให้คิดถึงพ่อนะคะ
ไปดีกว่า
เดี๋ยวไม่ตามคิวเนี่ยผมต้องเล่นต่อเขา แล้วถ้าผมจะเล่นใหญ่กว่านี้เนี่ย
ลองดู
ผมทำยังไงดีวะ
คานต่ำแบบไมเคิลสกอฟิลด์ลองคานต่ำดูไป
โจทำได้
อย่าให้ถึงขนาดนั้น
เราเครื่องบินแล้วสบายแล้วคนเลยที่สบาย
เอาเป็นผมคิดได้เป็นรูปประโยค
โอ้ดี
ส่งมาส่ง
ส่ง
ส่งมาขนาดนี้ถ้าไม่คิดต่อ
เตรียมฮานะครับตรงนี้เตรียมฮา
มีเตรียมด้วยเหรอ
มุกนี้จากพี่โจนี่มูลค่าไม่ต่ำกว่า 1,500 ใช่ก็คืนไปเลยนะครับ
มาก
คุ้มมาก
ความคิดถึงของผมนะครับเปรียบได้กับเป็นรูปประโยคครับ เปรียบผมเนี่ยครับ เป็นเหมือนประธาน
โอ้โห
เป็นประธาน
แล้วคิดถึงเนี่ยคือกริยา
เฮ้ยกริยาโอ้โหกริยามาด้วย
แล้วทุกๆคนนะครับ เป็นกรรม
เป็นกรรมที่ต้องมาดูวันนี้คือเป็นกรรมที่มาเจอมึงกันแล้ว
เอาจบแล้วครับผม วันตะวันไม่กลัวกูจนเสียขวัญเลยเนี่ยเสีย
เอา
เอา
ทางเรากดดันมากค่ะเราพูดเลยถ้าคิดถึงพี่โจอาจจะเสียน้ำตาแต่ถ้าคิดถึงพระชาจะเสียชีวิต
อะไรนะ
เอาไป ท่องผิดใช่ไหม
ผิดดูโหดร้ายจะคิดถึงแกแล้วเสียชีวิตทำไมอ่ะ
สับสนกับมึง
เอาใหม่
เอาใหม่ 5 4 3 2ถ้าคิดถึงพี่โจอาจจะเสียน้ำตาแต่ถ้าคิดถึงพระชาจะไม่เสียใจ โอ้ยนี่เครียดมากนะเนี่ย
เหงื่อออกมือเลย
เหลือกี่คนเนี่ย
ค่ะ
ครบหรือยัง
ครบยังยังยัง
แต่ผมนำเสนอน้องผมก่อนดีกว่านะครับ
ไม่ต้องกังวลวันนี้ไฟเปิดวันนี้ผมเห็นนี่เทรนเนอร์ก็มาครบนะครับ10ปียังอยู่กับเราไม่ตกหล่นไปไหนเลย แฟนคลับรุ่นแรกรุ่นโตมากันหมดครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่มาหมดผมไม่ทำให้ผิดหวัง10ปีผมเตรียมบทเพลงมาขอบคุณแทนความคิดถึงตรงนี้ขอเป็นจังหวะสามชาติตึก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  ขอบคุณครับขอบคุณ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 คอนเสิร์ตเดี๋ยวนี้ก็แพงค่าผมแพงนะคุณแอร์ก็ไม่ค่อยเย็นไม่จำเป็นไม่ต้องมาหรอกคุณ
เดี๋ยวที่มันไม่ดีไปก่อนเสียชีวิต ฉันเท่าไหร่เลยนะ
เล่นใหญ่ไปไม่ถูกเลย
เป็นการเสียชีวิตแล้วไม่จำเป็นก็
แต่นี่จำเป็นไงคือจำเป็นต้องมาได้ดูคอนเสิร์ตคิดถึงกัน
ครับ
เตรียมมาให้ครับเป็นละอองไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เมื่อกี้ผมเห็นนี่ ป้ายไฟยกขึ้นมาแล้วลืมเปิดไฟ
ครบนะคะยังไม่ครบ
ยังไม่ครบ
อันนี้มาไกลด้วยนะคะ
ครับ
เข้ามาจากโอ้มาก
ครับคุณแม่ชมชายสวัสดีครับผม
อะไรนะ ใครนะ
คุณแม่ชมชาย
ไม่ชมชาย
อ่ะโอ้
มาจะรู้เปิดมา
อีก
รอเฮรอเฮ
I love you I จะ die ถึงแม้ I จะ die ก็ไม่คลาย I miss you
นี่ไปอเมริกาตั้งเป็น10ปีได้แค่นี้เหรอ
แค่นี้จริง
ตอนนี้ทางอเล็กซานเดอร์แหวงไล่ออกแล้วนะ
ตามผมบ้างดีกว่าตามผมบ้างดีกว่านะฮะ
ไม่ขอมากกลัวลืมกลัวลืม เอาที่สบายใจเลยค่ะ
ยืนตรงกลางแล้วกันนะ
ก่อนเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม
ผมไม่ได้แต่งตัวสวย
เดี๋ยวลืม
ถ่ายเยอะมากสนุกดีอ่ะ
อะไรวะ
ไม่มีอะไรมากนะคือ10ปีก็ผ่านมาแล้ววันนี้ดูคอนเสิร์ตเสร็จกลับบ้านไปส่องกระจก
ว่าแก่แล้วอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ บอกคนในกระจกว่ากุ๊กไก่คิดถึงนะคะ
ยกมือขึ้นครับยกมือขึ้นครับยกมือขึ้นครับทุกคนต้องยกมือขึ้นครับในฮอลล์รบกวนยกมือขึ้นครับ ยกมือนะฮะสองมือนะครับ
กินตับโชยเลยเนี่ย
ยกมือขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยความคิดถึงได้ล้อมคุณไปหมดแล้วนะครับ
คุณบอยครับเมื่อกี้เล่นไปเห็นทะเลโหไหมครับ ผมพร้อมกันเลยไม่ได้
โอ้โห
มาเป็นเก็บขึ้นเลยครับ
สนุกมากเลย
เราคิดว่าเล่นมุกอะไรที่แท้เล่นมุกโปนจนใจนั่นเอง
โจร
ปล้นใจ
ช่างมันเถอะนะครับนั่นก็คือความคิดถึงของเราครับ
โอ้โหเดี๋ยวตอนเมื่อกี้ตังตัวเองเร็วมากเลย โอ้โหไม่รู้เลยว่าสคริปต์เนี่ย
ตัดเลยตัดเลยเดี๋ยวจะนานเขาอยากฟังเพลงกันแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ต้องหาแนวร่วมมึงอะ
เอาอย่างนี้ครับจุดประสงค์ของเราวันนี้มาดูคอนเสิร์ตกันใช่ไหมครับแล้วคอนเสิร์ตเรามีชื่อว่าอะไร
คสต
ไหนๆชื่อเขาก็เหมือนชื่อเราก็เหมือนเขาไปแล้วงั้นเราใช้
ดี
ชื่อ
ลอยหรือเปล่า
ชื่อเราก็เหมือนเขาเขาใคร
ก็คุ้นๆอยู่ไม่ใช่เหรอ
เขาใคร
อะไรนะไม่ได้ มาอยู่ใกล้ๆกันได้ไหมเหงา
เดี๋ยวเลย
ถ้าอย่างนั้น
นี่ไง ซิงเกิลเขียนเอเวเออะไร
ผมจะบอกว่าอันนี้คิดมาเองนะครับไหนๆว่าชื่อคอนเสิร์ตเราก็เหมือนแล้วเนี่ยไหนๆแล้วเราก็ใช้กฎม.44 ให้เหมือนเขาไปด้วยแล้วกัน
คิดไปคิดหัวสิหัวสิ
เอางง
ม.44เดี๋ยวนี้ตอนนี้มันยิ่งเข้าลึกเข้าไปเรื่อยๆแล้วนะ ในเรื่องของการที่จะคุยกับลุง
จะขับร่วมเหรอ
ใจเย็นๆม.44 ม.44
ถ้ากระติ่งซะเลยดิ
ที่หมายถึงเนี่ยหมายถึงว่ามอมเมาความสุข4อารมณ์4ช่วงต่างหากเรา
กว่าจะเข้าสคริปต์
อ๋อคิดมาคือว่า
คิดมา
เป็นม.44 ก็คือเป็น4ช่วง
4ช่วง
เข้า เสิร์ตเนี่ยเดี๋ยวจะแบ่งเป็น4ช่วงมอมเมา4ช่วง
แล้วก็อีก4อารมณ์ด้วย
จอของที่ชอบไปเลย
โอเคไหม โอเคไหมไม่ตกใจกันนะ งั้นตัดภาพไปเลยครับ ตัดภาพไปเลยครับไหนๆเราก็ได้มาเจอกันด้วยความคิดถึงแล้ว
ยังไง
เฮ้ย อันนี้เป็นงาน
นี่พี่คนที่ทำสคริปต์เนี่ยเขาโอ้โหยีหัวตัวเอง
ออฟจะพาทุกคน
ก็ว่าไหม
เฮ้ยออฟจะพาทุกคนย้อนความทรงจำและรำลึกไปกับวันแรกที่เราได้รู้จักกันมีความสุขด้วยกันครับเชิญชมครับ